สวัสดียามเช้าค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เดินทางอีกแล้วนะคะ แม่ค้าก็เดินทางอีกแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนการติดตาม ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดคอมเมนต์นะคะ หรือว่าติดตามให้กำลังใจกันตลอดเด้อจ้าพี่น้องจ้า แม่ค้าก็ยังทำงานอยู่ทุกวันเหมือนเดิมนะคะ ว่าบ้านไม้ไผ่กระท่อมไม้ไผ่นะคะ ทำทุกรูปแบบเลยหลังเล็กหลังใหญ่นะคะ ถ้าเป็นกระท่อมนอนพักพิงเย็นๆกิ๊บเก๋ยูเลการาคา 5,800 บาทขึ้นไปนะคะ แต่ถ้าเป็นบ้านนะคะ บ้านจะราคา 20,000 บาทนะคะขึ้นไป แต่ว่าบ้านของร้านตุ๊กแกไผ่ก็จะแนบหลังคาให้ฟรีนะคะ แนบหลังคาให้ฟรี ไม่ต้องกังวลว่าหลังคาจะรั่วจะผุจะซึมใน 2-3 ปีไม่มีเลยนะคะ เพราะว่าผ้ายางของเราใช้ 150 ไมครอน แต่จะเป็นชนิดกัน UV นะคะ ยืดหยุ่นสูง โดนแดดโดนฝนไม่เกราะไม่กรอบไม่เปราะนะคะ แน่นหนานะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ใช้ไพรหญ้ามุงแล้วก็ใช้ ผ้ายางกัน UV 150 ไมครอนนะคะ คลุม 1 ชั้นนะคะ แล้วก็ยังมีผ้าสแลนทับอีก 1 รอบนะคะ เพื่อความสวยเก๋ยูเรกานะคะ ให้หลังคาไม่กระพือเวลาโดนฝนโดนลมโดนพายุนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์แม่ค้าได้เลยนะคะ เบอร์ 0955967942 นะคะ ขอบคุณมากมายที่สนับสนุนตลอดนะคะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ